การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน กระบวนการจัดการเรียนรู้ GUIDE Cycle เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนวิชาศิลปะ สาระดนตรี โรงเรียนสตรีนนทบุรี ผู้จัดทำนวัตกรรม จัดทำโดยนายกิตติพงษ์ รุ่งสุรีย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนสตรีนนทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานนทบุรี ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สัมผัสและทดลองกิจกรรมที่ตนเองสนใจ และทำให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำนวัตกรรม GUIDE Cycle ขึ้น เพื่อช่วยให้การพัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะการบรรเลงกลองยาวจากประสบการณ์ที่ได้รับ สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก และเพิ่มความเชื่อมั่นในตนเอง รูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ GUIDE Cycle เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง Gain Student Attention เพิ่มความสนใจของผู้เรียน สอง Understanding ความเข้าใจ สาม Idea ความคิด สี่ Do การปฏิบัติ และ ห้า Experience เกิดประสบการณ์ กระบวนการจัดการเรียนรู้ GUIDE Cycle เกิดเป็นวงจรดังนี้คือ เพิ่มความสนใจของผู้เรียน เกิดเป็นความเข้าใจ ความคิด และได้ลงมือปฏิบัติ จนเกิดเป็นประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์ที่เกิดขึ้น สามารถต่อยอดความสนใจให้ผู้เรียนในเรื่องต่างๆได้ บรรยากาศการสอน บรรยากาศการฝึกซ้อม การสร้างนวัตกรรมในครั้งนี้ ได้ศึกษาข้อมูลจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง และได้ศึกษาจากแนวทางการนิเทศเพื่อพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในครั้งนี้ คือ หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้และทักษะการบรรเลงกลองยาวจากประสบการณ์ที่ได้รับ สอง ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกและมีความเชื่อมั่นในตนเอง บทสรุปจากการนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน กระบวนการจัดการเรียนรู้ GUIDE Cycle สามารถช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการบรรเลงกลองยาว รวมถึงมีความกล้าแสดงออก และเพิ่มความเชื่อมั่นในตนเองได้ดียิ่งขึ้น ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ ด้านผู้บริหาร ได้รับคำแนะนำและการสนับสนุนจากผู้บริหาร ด้านเพื่อนร่วมงาน ได้รับความช่วยเหลือในด้านต่างๆจากเพื่อนร่วมงาน ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดทำนวัตกรรมอย่างเต็มความสามารถ ด้านผู้เรียน นักเรียนให้ความร่วมมือและตั้งใจในการปฏิบัติกิจกรรมเป็นอย่างดี